เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ร้านเพชรซอบีระห์เจมส์ สถานีพัฒน์ ยี่สิบห้า เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและกำลังใจ เมื่อทีมรถขนฝันได้รับแรงสนับสนุนครั้งสำคัญจากซอบีระห์เจมส์ ในการมอบทุนการศึกษากับนักกีฬาจากโรงเรียนหมอนทองวิทยา เพื่อเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาความสามารถและสานต่อเส้นทางกีฬาของเยาวชนไทย นอกจากนี้มาดามนัน นันทวันปาร์ค แปดแปดแปด ผู้ที่ให้การสนับสนุนทีมหมอนทองมาโดยตลอดยังร่วมสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆ ด้วยการจัดเลี้ยงอาหารสุดอบอุ่นเติมพลังให้เด็กนักกีฬาและโค้ชที่เดินทางมากับคาราวานรถขนฝันอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อวันนี้นะคะตื่นเต้นมากเลยพูดแบบว่างงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณมาดามนันเนี่ยก็มีอิทธิพลมากในวันนี้นะ เพราะว่าสวิระเนี่ยได้มีการติดต่อนะคะประสานงานกับคุณนันทวันนะคะ ว่าอยากจะได้หมอนทองมาที่ร้าน แล้วก็
อืม
คุณนันก็จัดการให้เลยค่ะ วันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ก็คือวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมาดามนันมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วคุณซาบิระก็เป็นรายใหญ่ในการขายเพชรนะคะ
ใครจะถ่ายรูปกับโค้ชหมอนทองวิทยานะคะ
คือ ผู้นำแฟชั่นแล้วก็
เรียนเชิญได้เลยนะคะมาเลยค่ะ
เอ่อผู้นำมุสลิมระดับประเทศนะคะ ก็จะซื้อพี่เขาก็เป็น
ใครจะถ่ายรูปกับโค้ชยอชนะคะเรียนเชิญหน้า backdrop
มุสลิมที่เก่งแล้วก็ ใจบุญ นะคะ วันนี้ก็เลยอยากให้ทุนการศึกษากับน้องๆหมอนทองนะคะ ก็เลยแล้วแถวแถวคลองตันย่านไหนนะมากันเยอะมากเลยนะคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะท่านเอ่อท่านเอ่อผู้พิพากษาท่านนวลน้อยผลทวีนะเป็นผู้พิพากษา
อันนี้ แนะนำ
มุสลิม
มุสลิมคนเดียวนะคะ
มุสลิม
คนแรกคนแรก
แล้วก็เป็นลูกค้าของสวิระนะคะ วันนี้เธอก็ใส่มานี่ของสวิระทั้งหมดเลยนะคะ
<laughs>
เธอก็มาร่วมงานวันนี้ด้วยนะคะเอ่อท่านผู้พิพากษาใจดีเป็นต้นๆของมุสลิมนะคะ
ก็เป็นผู้ใหญ่ใจด ใช่
number one นะคะ
ค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้ มาร่วมงานวันนี้แล้วก็ดีใจกับน้องๆที่เขาได้ ชนะนะคะไม่ใช่ รองชนะจริงๆแล้วสามีก็เป็นคนคลองสิบแปดเป็นคนสุเหร่าตรงนี้เลยหมอนทองนะคะ
เออค่ะ
แล้วก็เมื่อวันก่อนไปงานมัสยิดที่ลำเจียกก็เจอท่านอิหมัมวันนี้ไม่ทราบมาหรือเปล่าอิหมัมสุขถาวร
กำลังตามมาค่ะใช่
อ๋อนะคะก็ได้ได้คุยกันก็ดีใจนะคะที่ได้
อืม
เอ่อน้องๆได้ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดแล้วก็ให้กับประเทศชาติด้วยนะคะเพราะถือว่า
ใครที่จะถ่ายรูปกับโค้ชยอชนักกีฬาหมอนทองวิทยาเรียนเชิญหน้า backdrop ขอ
ทำให้เกิดการ
ให้โค้ชแล้วเดี๋ยวจะสัมภาษณ์โค้ชนะคะเดี๋ยว
ทำให้มุสลิมเนี่ยวันนั้นมุสลิมไปไปในงานเยอะเลยนะคะสนามฟุตบอลน่ะทำเป็นการโปรโมทเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเลยก็ว่าได้นะคะจังหวัด
เปลี่ยนแปลงมาก แล้วตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นฟุตบอล fever แบบระดับประเทศขนาดนี้นะคะ
ที่ อ่าแล้วที่มีมุสลิมพี่น้องมุส่ลิมเราไปร่วมเป็นกำลังใจให้มากจริงๆเลยวันนั้น
ใช อาจารย์สกล
บอกว่าวันนี้มีการมอบทุนการศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มอบทุนการศึกษาให้น้องๆทุกคนเลยนะคะ
ค่ะทุกคนเลยนะ แล้วก็ให้เอ่อ
สนับสนุน
ให้สนับสนุนให้กับอ่าใช่ค่ะกองทุนของเอ่อชมรมแล้วก็ให้กับเด็กๆด้วยวันนี้เราจะให้กับเด็กๆกับมือเลยนะวันนี้
อาหารกองทุน ชมรม ใช
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็
่ เพื่อหวังว่า ปีหน้าได้แชมป์แน่นอนนะ
ปีปีหน้าได้แชมป์ต้องเบิ้ล
<chuckles>
step นะในการที่อาในการอัดฉีดอ่า
เออเบอร์สุด ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็มีลูกค้าน่ารักน่ารักขนาบข้างนะคะท่านนวลน้อยท่านผู้พิพากษานวลน้อยแล้วก็คุณนันนะคะคุณนันก็เหยียบไปแบบเป็นหลายๆร้านนะคะเพราะว่าเป็นลูกค้าของโซเบระเหมือนกันนะ
ค่ะหาสปอนให้ใช่
ที่เธอใส่มาวันนี้ก็ของโซเบระเหมือนกันนะคะอันนี้นะคะอันนี้โชว์ได้เรื่องจริงผ่านจอนะคะเป็นลูกค้าเหนียวแน่นกันจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณนันไม่ประสานงานให้โซเบระก็ไม่รู้จะไปประสานงานกับใครว่าอยากจะเอาน้องๆมาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอวยยศอวยยศให้เธอเลยนะคะ
แล้ววันนี้ อ๋อไม่เป็นไรค่ะคือก็ขอบคุณแทนน้องๆนะคะ
อืม
ที่รักหมอนทองวิทยานะ ก็ขอให้ช่วยกัน support น้องๆนะคะ เป็น <tsk> รากหญ้าเลยนะคะ แล้วก็ไต่เต้ามาน้องเก่งมาก อดทนมาก แล้วทำให้วันนี้พวกเราทุกคนก็ได้ชื่อเสียงกันไปด้วยเนาะ เป็นของจังหวัดฉะเชิงเทราดังไปเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ โค้ชสกลนะคะ แล้วก็ อ่า น้องๆ โดยเฉพาะน้องเตนะคะ เป็น <tsk> เก่งแล้วก็พัฒนาได้ดีมาก แล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนน้องนะ เราก็เชื่อว่าน้องอนาคตอีกไกลค่ะ เพิ่งอายุ สิบหก สิบเจ็ด กันอยู่เองค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องกันตลอดอยู่แล้วเนาะเราจะ
ค่ะ
support ดูแลค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าของเอ่อบ้านสวนนันทวันเนี่ยแปดแปดแปดเนี่ยก็ได้มีการ support สนับสนุนมาตั้งแต่ยังไม่ดังเลยนะเพราะฉะนั้นค่ะเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
ใช่ก็คือ ค่ะ บ้านสวนนันทวันปาร์คนะคะ ก็เป็นคาเฟ่รีสอร์ทร้านอาหาร เราดูแลด้านโภชนาการน้องๆด้วยค่ะ จะได้ เอ่อ ไปสู้กับข้างนอกได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งนะท่านเอ่อจากอันมิรอสเจ้าของเลยค่ะและเป็นลูกค้าเพชรของโซเบระเจมส์ด้วยนะคะ
สลามอะลัยกุมค่ะ ค่ะ
ค่ะความรู้สึกก็ยินดีกับเขาอะนะคะ เพราะว่าติดตามมาตั้งแต่ทุกนัดที่เขาแข่งค่ะ
แล้ววันนี้อาหารของใครคะอาหาร
อาหารโซเฟียค่ะกับอันมีรอส
ค่ะโซเฟีย อันมิรอสนะคะ
สนับสนุนพิซซ่านะคะ
ค่ะวันนี้ค่ะเอ่อเธอเอามาเองเลยนะคะอืมค่ะก็ฝากไว้เอ่อร้านเพชรของสุราเจมส์นะอยู่มา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาของเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็กลุ่มลูกค้าของสุรานะคะนี่ก็เจ้าของอันมีรอสนะอันนี้ก็ท่านผู้พิพากษานวลน้อยผลทวีและ นันทวันแปดแปดแปดนะคะบ้านสวนนันทวันแปดแปดแปดคือที่ยืนอยู่นี่เป็นลูกค้าเพชรของสุรัตน์ทั้งหมดนะเรื่องจริงผ่านจอนะเฮดเฮดด้านเอ่อเป็นกลุ่มด้านแบบแนวหน้าของมุสลิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าของสุรัตน์เจมส์นะ
แล้ววันนี้เรามี
ก็ขอขอบ
เอ่อ support เรื่องใครเป็น เอฟ ซี หมอนทองมีโปรโมชั่นอะไรอยากฝากบอกทางบ้าน
อ๋อถ้าเกิดว่าใครเป็นเอ่อ เอฟ ซี ของหมอนทองนะคะถ้าเกิดว่าซื้อทองเอ่อซื้อเพชรวันนี้นะคะเราโปรโมชั่นให้ถ่ายเป็น private เลยแล้ววันนี้นะคะของเรามานะเพชรของเรานะวันนี้นะคะลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตั้งแต่จัดมานะไม่เคยลดประมาณนี้เลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้นะคะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
เด็กหมอนทองมาน่ารักเราก็อยากจะให้สมนาคุณกับลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อในวันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ